ทีิกตอนหนวดจี่กตอนนวดไม่เป็นชบวก่ใชที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่บวไม่เป็นเหมือนแบบองเนี่ยมันมันเป็นอะไเ่งอ้าอ้าวอเชือนจะไปรองเอาเวาอาเวลาเอาเวงาเลย เหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีเลืองสเลืองตัดทังข้างหลังยี่สิบวิแต่ชอบเอาตรงกลางตัดเนยเนยไม่ตัดเนยติดไเลย you <laughs>